สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้เพ็ญสิพามาเฮ็ดฟักเชื่อมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิใส่ฟักแก่ๆ เนาะค่ะเนาะ สังเกตฟักแก่ เขาสิมีผิวขาวๆ หม่องนี้เนาะค่ะเนาะ มีผิวขาวๆ หม่องนี้จ้ะ สิใส่ฟักแก่ในการเชื่อมเนาะค่ะ มื้อนี้ หั่น ตัดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาในเขาออกให้หมดค่ะ วิธีการเอาในออกเนาะค่ะ เราต้องเอาออก อันนุ่มๆ ก็เอาออกหมดเลยเด้อจ้า ค่ะ ให้เหลือแต่หม่องส่วนที่แข็งๆ ค่ะเนาะค่ะเนาะ เพราะเวลาในเฮาเชื่อมนี่ ถ้าเขาเหลือนุ่มๆ นี่ สิเฮ็ดให้เละได้เนาะค่ะเนาะ เพ็ญก็สิเฮ็ดในชิ้นประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะ หลังจากที่เฮาเอาเม็ดเขาออกแล้วก็เอาเปลือกเขาออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เพ็ญก็สิมาหั่นเป็นชิ้นเนาะค่ะเนาะ ชิ้นก็หั่นเป็นชิ้นตามที่ต้องการได้เลยเนาะค่ะเนาะ หั่นเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะ เพื่อเวลาเฮาไปเชื่อมแล้วฟักเขาสิบ่ได้เละ เวลาเขาแห้งหดโตลงเนาะจ้ะ เพ็ญก็สิใส่มีดหั่นแบบนี้เลยเนาะ ค่ะ เพ็ญก็สิเฮ็ดสี่ชิ้น หลังจากที่เฮาหั่นเสร็จ ก็เอาไปแช่น้ำปูนเนาะค่ะ แช่น้ำปูนใส ค่ะ เดี๋ยวเฮาหั่นเสร็จจะไปแช่น้ำปูนใสกันเนาะค่ะเนาะ จ้า ตัวนี้ก็สิเป็นน้ำปูนใสเนาะค่ะเนาะ เพ็ญสิแช่น้ำปูนใสไว้ทั้งหมด 1 คืนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เวลาที่เฮาแช่น้ำปูนใสไว้จั่งซี้ ก็เอาภาชนะหรือเอาอิหยังปิดไว้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพ็ญสิแช่ไว้ตรงนี้ 1 คืนค่ะ พอได้ 1 คืนเสร็จแล้ว แล้วเฮาค่อยมาเชื่อมกันเนาะจ้า ค่ะ ตอนนี้ฟักของเฮาก็แช่มาทั้งหมด 1 คืนแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ไปทำความสะอาดล้างจักสี่ห้าน้ำเนาะค่ะ เพื่อทำความสะอาดของปูนใสออกให้หมดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ไปเตรียมตัวเชื่อมกันเลยจ้า ค่ะ หลังจากที่เฮาทำความสะอาดฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็จะเอาฟักมาลวก ลวกประมาณ 1 นาทีเนาะจ้า ค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เพ็ญก็จะเอาฟักมาลวก 1 นาทีเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนนี้อย่าให้เกิน1นาทีเด้อจ้าเพราะว่าถ้าเฮาต้มโดนไปกว่านี้เนาะค่ะเนาะฟักของเฮาสิสุกแล้วก็สิเละเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็สิตักออกเลยเนาะค่ะเนาะ ตักออกมาน็อกในน้ำเย็นทันทีเลยเด้อจ้า จ้าตอนนี้ก็มาแช่ไว้ในน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะน้ำเย็นจัดค่ะเพื่อน็อกฟักให้บ่ให้เขาสุกต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะตอนนี้ฟักของเขาก็เย็นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิเอาน้ำตาลจะเอาน้ำตาลทรายขาวมาแช่ลงในฟักนี่จนกว่าน้ำตาลทรายสิละลายเนาะค่ะ แช่น้ำตาลลงไปกับปริมาณ100กรัมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะแช่แบบนี้จนน้ำตาลละลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะตอนนี้น้ำตาลกะละลายดีแล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นก็สิไปเชื่อมกันเลยจ้า ค่ะตอนนี้ก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วเนาะค่ะเนาะกะเพิ่นก็สิใส่น้ำเปล่าไปทั้งหมด2ถ้วยเนาะค่ะ2ถ้วยตวงถ้วยนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิใส่น้ำตาลลงไปอีกเนาะค่ะเนาะประมาณ200กรัมเนาะค่ะเนาะรวมกับอันเก่าที่เทไป100กรัมกะใส่น้ำตาล300กรัมทั้งหมดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ฟัก1ลูกเนาะค่ะเนาะ ฟักประมาณกิโลครึ่งเนาะค่ะแล้วก็สิใส่น้ำตาลลงไปเลยเนาะค่ะ คนน้ำตาลให้ละลายให้ทั่วเนาะจ้ะ ค่ะพอน้ำตาลละลายดีแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิใส่เกลือลงไปค่ะ1ช้อนชาเนาะค่ะ เพื่อเฮ็ดให้รสเขาแบบ กลมกล่อมขึ้นเนาะค่ะ ค่ะหลังจากน้ำตาลของเราละลายดีแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็สิใส่ฟักที่แช่น้ำตาลไว้100กรัมหม้องนี้เนาะค่ะเนาะที่เขาละลายแล้วจ้ะแล้วก็เอาลงไปเชื่อม ขั้นตอนเวลาการเชื่อมตอนนี้เนาะค่ะเนาะต้องใส่ไฟเบาๆด้วยจ้า พยายามคนกระทะ ดูๆด้วยค่ะคนกระทะ เพื่อว่า ย่านฟ้าเขาจับตัวกันเป็น ก้อนเนาะค่ะเนาะ เป็นกะสิเชื่อมจนกว่าน้ำตาลเขาสิแห้งแล้วก็จับเกล็ดอยู่ในฟักเนาะค่ะเนาะจนกว่าน้ำตาลเขาสิแห้ง ค่ะพอเขาเดือดเราก็สิซ้อนฟองที่เป็นฟองของยางฟักออกเนาะค่ะเนาะ ซ้อนออกบ่ให้เขาดำเนาะจ้ะ ตอนนี้เนื้อฟักของเราก็เริ่มใสแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเพ็ญสิเชื่อมจนกว่าน้ำตาลเขาสิแห้งเนาะค่ะ เราก็พยายามคนเป็นพักๆเนาะค่ะเนาะ ย่านน้ำตาลไหม้ ค่ะพอน้ำตาลของเฮา น้อยลงแล้วก็งวดลงเนาะค่ะเนาะเพ็ญก็สิผ่อนเป็นไฟอ่อนสุดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พยายามคนดูๆจ้ะย่านเขาไหม้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ฟักเป็นสีขาวใสเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็ใส่ น้ำตาลที่มันเป็นน้ำตาลทรายขาวเนาะค่ะเนาะอันนี้เพ็ญสิใส่น้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงเนาะค่ะเนาะเพื่ออยากให้เขาเป็นสีออกแดงๆเนาะจ้ะ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มจับเกล็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ต้องกลับชิ้นฟักดูๆค่ะ เพื่อเขาสิบ่ให้ไหม้เนาะ จ้าตอนนี้เพ็ญก็เชื่อมฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะฟักของเขาก็สิมีสีน้ำตาลแดงๆเนาะค่ะเนาะค่ะเพ็ญใส่น้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงผสมกันเนาะค่ะเนาะฟักก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เนาะจ้าถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากให้ฟักเป็นสีขาวสีขาวใสเนาะค่ะเนาะก็สามารถใส่น้ำตาลทรายขาวได้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะมาเบิ่งความกรอบค่ะเพ็ญสูตรนี้เพ็ญสิเฮ็ดแบบกรอบนอกนุ่มในเนาะค่ะเนาะ ก็สิกรอบทั้งนอกและนุ่มทั้งในค่ะค่ะสูตรนี้สามารถเฮ็ดขายเฮ็ดกินเฮ็ดขายได้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะรสชาติฟักก็สิมีความหวานแล้วก็หอมเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า